ต้องยอมรับว่าการเปิดตัว All New Ford Ranger Generation ใหม่เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนของปีที่ผ่านมา ได้สร้างแรงกระเพื่อมในตลาดรถกระบะของไทยและต่างประเทศเป็นอย่างมาก ด้วยโฉมใหม่หมดทั้งคันในรอบกว่า 10 ปี และการเปิดตัวที่ผ่านมา Ford ก็ได้นำเสนอเทคโนโลยีที่น่าสนใจหลายอย่าง ที่จะมาพร้อมกับ Ranger โฉมใหม่ล่าสุดรุ่นนี้ ทำให้หลายๆ คนที่อาจจะไม่เคยสนใจจะซื้อรถกระบะจาก Ford มาใช้ เฝ้ารอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทย ที่จะเกิดขึ้นในต้นปี 2022 นี้ แน่นอนว่าการปรากฏตัวของ Ford Ranger Generation ล่าสุดที่สร้างกระแสเป็นอย่างมากในตลาด ย่อมทำให้เจ้าตลาดอย่าง Isuzu และ Toyota ไม่อาจจะนิ่งเฉยอยู่ได้ โดยเฉพาะ Toyota ที่ Hilux Revo ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ด้วยการเสียแชมป์ให้กับ Isuzu D-MAX ไปแล้วในปี 2020 และเชื่อว่าถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อก D-MAX ก็น่าจะเป็นแชมป์ยอดขายสูงสุดในไทยในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน และแม้ว่า Isuzu D-MAX จะติดลมบนในด้านยอดขายสูงสุดในเมืองไทย ที่มีระยะห่างจากที่ 2 ในระดับที่เรียกว่าพอสบายใจได้ แต่ Isuzu ก็ไม่ประมาทกับคู่แข่งที่อยู่ในอันดับ 3 ของตลาดอย่าง Ford Ranger ที่กำลังจะเปิดตัวโฉมใหม่หมดทั้งคันที่เมืองไทยในเร็ววันนี้ การตลาดแบบโต้กลับจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากยังต้องการที่จะรักษาระดับยอดขายไม่ให้ได้รับผลกระทบจากคู่แข่งรุ่นใหม่ หรือถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะชิงส่วนแบ่งทางการตลาดจากคู่แข่งรายอื่นเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อเสริมฐานรากให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก ล่าสุดมีผู้ติดตามช่องของเราท่านหนึ่ง ได้ส่งภาพถ่ายของ Isuzu D-MAX รุ่น 4x4 ที่จับภาพได้จากทางด้านหลัง ในขณะที่กำลังวิ่งอยู่บนถนนเส้นหนึ่งในเมืองไทย เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ 10 มกราคม จากภาพที่มีอยู่อย่างจำกัด จะพบว่า D-MAX สีน้ำเงินคันนี้เป็นรถทดสอบจากป้ายทะเบียนที่ติดเอาไว้ แต่กลับไม่มีการปกปิดตัวถังภายนอกเมื่อมองจากทางด้านหลัง และด้วยการที่ไม่มีสติ๊กเกอร์ติดบอกรุ่นเอาไว้เพิ่มเติม นอกจากคำว่า Isuzu D-MAX และ 4x4 ทำให้เชื่อว่าอาจจะเป็นรุ่นพิเศษที่เน้นการเพิ่มฟีเจอร์หรือออปชั่นเข้ามา และอาจจะมีการแต่งโฉมเพื่อกระตุ้นตลาด อย่างน้อยก็น่าจะเป็นล้อลอยลายใหม่ ที่มีการใช้ล้อกระทะสำหรับรถทดสอบไปก่อน ในขณะที่ดีไซน์ด้านหน้ายังเป็นปริศนาอยู่ โดยปกติแล้ว Isuzu มักจะปิดข่าวเงียบเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังจะมีการเปิดตัว แต่การออกมาขับทดสอบให้เห็นบนท้องถนนแบบไม่มีการพรางตัวถังด้านข้างและด้านหลังตามภาพ แสดงว่า Isuzu อาจจะต้องการสื่อสารกับตลาดให้รับรู้ว่าบริษัทมีแผนเปิดตัว D-MAX รุ่นใหม่เร็วๆนี้หรืออีกไม่นาน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายชะลอการตัดสินใจซื้อ Ranger ไปก่อน ซึ่งเชื่อว่า Isuzu น่าจะจัดเต็มในเรื่องออปชั่นเพื่อให้มั่นใจว่าจะรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดไว้ได้ต่อไปพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ